วอชเนียยัง
Chapter หนึ่ง
ไม่ใช่แบบไปเที่ยวสยามใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ไปเที่ยวสยามใช่ไหม ใช่ไหม ไปเที่ยวสยามกัน ไปเที่ยวสยามกัน <laughs> ไปเที่ยวสยามกัน ไปเที่ยวสยีกัน ไปหยีไปหยี ไปเที่ยวหัวหินกัน ไปเที่ยวหัวขีกัน
ทุกคนครับ โว้
พี่ต้องซื้อของเจ้าออเรนมันแล้วใช่ไหมต้องซื้อของเจ้า
โลกแตกหรือภาษาอังกฤษว่า Odd World
ใครเข้าไปใจอันตราย ไอ้สไปเยอร์รถคน
ไม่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 
ให้ที่กันส่ง เราจะไม่ส่งเราจะ
ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่ทางนั้นพี่โจเฟอร์
ไอ้ส่ง จะบ้า
มันไม่ใช่ทางนั้นพี่โจเฟอร์ อ่าอุ้ย
อันตราย อันตรายห้ามเข้า อันตรายห้ามเข้า
แล้วแล้วใครลากตัวเพื่อนฉันไป
ปักหัวโลนเอาไปกินเลย
โอ้ โว้
ปักหัวโลนใช่ไหม
โอ้โว้
อ้า อ้า อ้า
ทั้งหมดที่ทำทุกคนต้องทำมันวางกับมันโชคดี ไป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  เฮ้ยนายอยากขโมยอ่าไหนดี ไปกลับไป อ่า
ได้คือ นี่คือแก้ตัว
โอ้มันขึ้นมาแล้วครับทุกคน เนี่ยผมได้หนึ่งอันแล้วได้สองอันแล้ว
ก็กลัว
อันที่สามอยู่ข้างบนสุดเลยครับ ตรงนี้
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
นี่ครับของนี้
พี่เจ็ดเจ็ด
ของนี้
เจ็ดเจ็ดพี่ เจ็ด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  เออข้ามแล้วพี่นะ
อ้าวได้ส้มแล้ว ผมเจอบล็อกสีชมพูครับ โอ้ยผมผมเจอมันตรงหน้าเลยครับ ตอนนี้ต้องพยายามเป็นทีมนะครับ มันไม่ใช่เวลาเต้น เดี๋ยวว่า ของผมก็เพิ่ง โอ้
เฮ้ย ตายเดี๋ยวตาย
เจ้าบลูเคนครับ เหลืออีกสามกล่องเท่านั้นครับ แล้ว เอากล่องมาวางเร็วสามกล่อง อู้กล่องอยู่ข้างล่างครับ โอ้ขโมย โอ้ยผมโดนผมผมโดนน้องขโมย ครับผมชั้นล่างเลยระดับย่อยข้างล่าง โอ้สร้างท่อระบายน้ำนี่นา
พี่เบียร์เก็บยัง
เอ๊เพื่อนเก็บไปแล้วครับ เอาวางเลยเอามาวาง ฉัน ฉันวางเก็บไป ห้ากล่องแล้วฉันก็มาวาง
จะวางดีไหมนะ
วางเลยวางเลย
ดีไม่เอา
วางเลย เดี๋ยวมันเสียเวลา
จะเห็นของ
เร็วเลย
ของนี่แหละ
เร็ว
เราเพื่อน หยิบนมลงมา ได้
วางสิครับวางก็ไม่อยากโดนครับ วางวาง โอเคครับเพื่อนมาแล้วครับเพื่อนมาแล้วไป นี่ครับวางเย่ ขอบคุณหวังว่าคุณจะเจอ ช่วยครับน้องกรีน
ฉันเห็นพวกนายเล่นกันฉันอยากเล่น
ไปพักซะพรุ่งนี้คุณค่อยมาเล่นต่อ ทุกคนครับลงข่าวเร็วมาดูข่าว
เฮ้ยนอนในกล่องนอนในกล่องนอนในกล่องทุกคน
อ๋อนอนในกล่อง เอาตัวเข้าไปอยู่ในที่นอนแล้วก็นอน ผมนอนบนเตียงแล้วก็เป็นกล่องด้วย ฟังดูเหมือนกรีนตื่นแล้ว ฉันคิดว่าเขารู้ว่าคุณอยู่ในนั้น
ไม่เอาอะน้องไปอะไม่เอา
ไม่ต้องเป็นห่วงนะแต่เขาตาบอด เขาจะจับคุณได้อย่างไรถ้าเขาไม่เห็นคุณ ไปไปไป กรีนมาครับ ผมตายคาหน้าผมเลยเถอะ โชคดีผมโดดลงมาในท่อ
คือผมเปิดมาผมก็ได้เยอะแล้วอ่ะ ผมได้เยอะกว่าใคร
โอ้ กลับไปที่ตัวละคร
ผมมีต้องสี่อันอ่ะ
มันมาแล้วครับ
คือเปิดมาก็มันก็สี่อัน คือผมจะเจอสักคน
เออ นี่
มันไม่มีฟองอาหารเลยขอเลย
อืมคืนนี้คืนที่สามเราสามารถให้อาหารออเรนจ์ได้แต่เราอยาก
คืนนี้คืนที่สอง
ให้อาหารออเรนจ์ได้ใช้วิธี โอ้
วัน
ใส่ใส่อาหารเร็ว อีกหลายถุงเลย เพิ่งได้แค่สี่ถุงห้าถุงเอง โอ้ เร็ว โอ้ทำไมทำไม ถังถังถังชมพูกับถังเขียวอาหารมันน้อย นี่แต่ถังส้ม เยอะมาก
บรรพบุรุษ
กินยัง
เราใช่
ของที่ฝากซื้อซื้อมาให้แล้ว
เอามาใส่เร็ว
ไฟไฟ เราจะรอจนมัน
อยู่ในตู้เย็น
จะรอทีหลัง
ใส่
บรรพบุรุษ
ก็ซื้อแล้วนี่เห็นนอ่นอยู่ว่ากลับ
ใส
บรรพบุรุษสาวไทย
มาเห็นไม่นั่นนะ
บรรพบุรุษ
ซื้อไปแล้วอยู่ตรงชั้นที่เดิมนั่นแหละที่วางของนั่นแหละ
บรรพบุรุษ
ตังแยกน้ำมาให้แล้วกับซุปเลือดหมูแล้วก็
ฉันฉัน ฉัน
ไอ้ บ๊วยโซดาก็อยู่ตรงที่ว่าวางพริกนะ ตรงชั้นที่วางพริกอ่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วเดี๋ยวมันเสียเวลาภารกิจจะไม่สำเร็จ
เป็นถุงอยู่อ่ะใส่ถุงไว้อยู่
ก็มาแอบตรงนี้ดิ
ถุงที่มีน้ำมาที่ว่าวางตรงชั้นวางพริกวางเครื่องแกงอ่ะข้างตู้เย็นนะประตูข้างอ่ะแล้วก็แก้วน้ำก็อยู่ตรงฟรีซนะด้านข้างเหมือน
มาเร็ว
แอบแอบแอบ
กันประตูข้าง
เออ
บานประตูอ่ะ
ให้อาหารก่อนที่มันจะโมโห
บอล
อะไรก็แช่เย็นไว้ด้วย
เสียงกรี๊ด
อ้า เพื่อนโดนฆ่าคาประตูเลย
แข็งละลายเป็นน้ำหมดไปแล้วเย็นไว้
เร็วมาแอบมาแอบ
อ่า
มึงมันยาวไม่ใช่เหรอ
น้ำก็อยู่ในตู้เย็นนั่นแหละแต่ว่าวางไว้ตรงประตูข้างเข้าใจไหมประตูข้างไหมตู้เย็น
มันเข้ามาในโรงละคร อ้า
ชั้นวางพริกอ่ะ
โอ้ยเลยมือ
มันอยู่ในถุง
เฮ้ยเมื่อกี้เฉียวหัวไปเลยนะ
เออ
กินกินเลยมืออ่ะ เออ โอ้ไปเลย เร็วเร็วเพื่อนทุกคนรีบใส่อาหารดีกว่า โอ้ยถังถังส้มถังส้มเต็มแล้ว
ไหน
ถังส้มเต็มแล้ว เหลืออีกสองถังมันอยู่กับพี่ๆหมดแล้ว
บรรพบุรุษสาวไทยงามก็จ้า
แค่นั้นแหละ
บรรพบุรุษแฝงแฝง
เป็นไงบ้างอะ หมอนที่แตกนะ มานี่ดิเดี๋ยวแม่จับหัวหน่อย
บ้า
เป็นอะไร
ป้าไป ป้า
ก็เดี๋ยวก็ต้องตรวจอยู่แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนก็ต้องตรวจ
ป้า
เอ ที เค อยู่แล้วก็ต้องส่ง เอ ที เค เขาด้วย
ไม่เอา
ต้องตรวจสิโอ้ จะไปมันจะไม่ไปขาดเรียนอย่างเดียวเหรอ
อีเมนี่
เออ
อีเม
เออแค่นี้แหละเธอทั้งนั้นอ่ะ
อีเม อ้าว
โอ้ยมันก็ถีบเจ็บเขียวหมดแล้วเนี่ย
อีเมนี่อีเมนี่ อีเม นี่
อ้าวเพิ่งรู้ว่าเพื่อนเพื่อนเหลืออีกสามคน เพื่อนเหลืออีกสามคน สุดด้าน โอ้เร็ว เหลืออีกสามถุง
อยู่ทางที่จะปิดไฟหรือเปล่า
เหลืออีกสามถุงจำทางได้ไหมตอนเพื่อนตายเหลือสองคนมันจะมีเต็มเลย ร่อย ต้องร้านระดับย่อยแล้วยังไง เดิน
ใส่แล้ว ไปไหน เอา
ตกใจ
เอาวางห้องนี้นะ ไม่
เร็วเร็วเร็วเอากล่องไปใส่ โอเคเลยเล็กถุงเดียว ไปไหน เหลือถุงอาหารอีกถุงเดียว เล่นอยู่ไหม เพื่อนคนแรก นั่นไงเหลือถุงเดียวนั่นไงโอ้ย มันแสดงที่แล้ว
ไอ้ตัวนี้ดูบักดูบักอยู่
มันติดเหรอ
เออบักบัก
เร็วเลยถุงเดียว
กูมา
ระวัง ใส่กล่องอยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวมา
ใส่กล่อง
อย่าดังค่ะพีพี
เรียบร้อยแล้วผมตายแล้วครับ
เออ เป็นลูกอะไร
อ่าเพื่อนตาย พีพีเป็นเป็นกล่องดี
ว่าให้ดูด้วยแม่จะปิดแอร์ปิดแอร์แล้วนะ
เอาเหลือเรากับ พี่เองแล้วพี่พีเหลือพี่กับเองเหลือพี่กับเองแล้วเหลือสองคนแล้ว เร็วเร็ว เร็ว
ไอ้ที่มันดักจะไปได้ไง แล้วไปได้ไหม
โอ๊ย
เราเหลือเพื่อนอีกหนึ่งคน เอา
อ่ะ
แม่โทรมามารับโทรศัพท์
อ่ะ โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน หยิบเลยเพื่อนหยิบเลย
จัดตารางสอน
เอ
เออเพื่อนหยิบแล้ว
อไป ไปไปไปหนีหนีหนี ไปไปเพื่อนไปไป ไปปีดปีดเออ โอ้ยโอ้ย โอ้ยกูโดดลงมา ไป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  เอากล่องไม่ไป เอากล่องไม่ไป โอ้ย
เดี๋ยวพ่ออยู่
เตอร์เตอร์อยู่ไหน เคียเตอร์ วิ่งดีรออะไรอยู่ข้างล่างแล้วไป เดี๋ยวมันออกมาทางนี้ทางตรงก่อน กันกอง ไปทางสะดวก เฮ้ยไปไปไปวางกอง เย้
เหลือกี่คนดูหน่อยดิ
เหลือกี่คน ก็เหลือเราสามคนกับเพื่อนอีกคนเดียว เราต้องชนะให้ได้นะ
กินนะกินนะชิโนโตโนชิมิโนโตกิคุนิโก
บางทีเขาอาจได้กินอาหาร
บางทีเขาได้กินอะ
โอ้ยเหลือเหลือ
เหลือเจ๊
เหลือนักธุรกิจ
เหลือเจ๊ผู้หญิง
แล้วเขามาดูข่าวกันเร็
บลูเรดได้ออกอาละวาดกับ blue green แล้วก็
เจ้าม่วง เจ้าพิง
แล้วก็เจ้า yellow หรือพังกี้พังกี้พังกี้
คืนนี้เมื่อคืน
มันได้ไปจิ้มจักรแล้คน คืนนี้ว่าคืนพวกคุณซ่อมเครื่องจักรของ
หลังจากที่คุณแก้ไขเครื่องจักรของฉันแล้วฉันได้แสดงให้เห็นว่าท่อ
ทำไมท่อมันรั่ววะ ทำไมท่อมันรั่ว
อืมทำไมช่องระบายอากาศจึงเริ่มรั่วไปไป
ฟิวฟิว
หาฟิวหาฟิว
แบ่งกันคนละอันนะอย่าแย่งกัน
เจอฟิวอ่ะฮ่าฮ่าฮ่า โอ้
เฮ้ยเจอเจอเจอ ต้องเลือกไปทางหนึ่งไม่ถูกแล้ว
เร็ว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  ทะลุไม่ทัน มาแล้ว มาแล้ว
จะใส่ดีไม่น้อยมีต้องสามอัน
อุ้ย เรียบร้อยโอ้ย โอ้ยม่วงมา
นั่นมันดูท่อ
นี่ไงมีสีฟ้าหนึ่งเชียเตอร์หนึ่ง
คน ฟ้าไป
ร้อย ทำดี เสียได้ห้าแล้ว โอเค
สามสาม แม่ผีมาทุกคน
ใครพากีมาเนี่ย
ฉันเอง พาเจ้าดีมา
โอ้ ดูเหมือนว่า ว่าจะทำคน มาแล้วมาแล้ว โอ้กูก็มาไป อุ้ยห้าคนดีรวมนักวิทยาศาสตร์ รวมนักวิทยาศาสตร์ด้วย รวมนักวิทยาศาสตร์ด้วย โอ้ ไปแล้วไปแล้วนี่ที่เดินอยู่ โอ้ยมันเดินแล้วมันไปทางเดียวกับกูเลย
ไม่ต้องเห็นไอ้ บูกับกรีนมันจุ๊บกัน
บูบูกับกรีนมันมันมันไปทางเดียวกันมันมันจะไปฆ่าฆ่าไอ้เจนั่นเหรอ
อีเจ อีเจไป
เฮ้ย เฮ้ยมันไปแล้ว
เจ
อุ้ย อุ้ยพวกนี้ แบบ อะ
มานี่ กูเดินชนะ ตั้งเต้า แค่ลงตั้งเต้า
เร็วใส่ใส่ฟิว
เนี่ยลงตั้งเต้า เลยเกียน
เหลืออีกสามอันไม่ใช่อีกสี่อัน เร็วใส่ดิ เร็ว โอ้โห มาแล้ว โอ้โหบูอยู่นี่
นางฉีดวะ
สบายค่ะ เร็วเร็ว โอ้ยตายแล้ว
เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวลองบอกให้เพื่อนออกดิออกจากกล่อง
เร็วไปแล้ว มาแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคกลับกลับกลับเข้าร้านกูแล้ว
มันก็เหลืออีกกี่อัน
โอ้ โอ้
หนึ่งเจ็ด
ไป
เหลือเจ็ดอัน
เร็ว โอ้เหลืออีกตั้งสี่ฟิว สี่ฟิว
กรีน อาลีกาวาจิโต
คามินาโรตะวันตะไปเจ็บไปทำไม่ทำมันยาพ่อทำไมทำไมจริงไม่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 จริง พี่ลงไปให้อาหาร โอ้ยมันดักกัน มันดักกันสองทางเลยอ่ะ โอ้ยมันว่าเองเลยใส่อาหาร ลูกพ่อ มาไม่ใช่ โอเคครับเอาไว้ว่าจบเพียงเท่านี้นะครับ
เนื้อตายต่อ
เอาเป็นว่าขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ยังไม่จบครับ
subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคนครับบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เราจะรวม เราจะรวมกันสี่คลิปครับ คุณครับ ลืมไป